เข้ามาเรียนแล้วเรียนใจไม่อยู่ ใจมันไปค้นคิดอยู่กับเสียงบ่นเสียงด่าเสียงว่าหรืออะไรต่ออะไรที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเรือนตัวเองใจไม่อยู่ เพราะฉะนั้นจะเรียนได้ดีไหมเรียนไม่ได้ดี พอเราจะมาสอนดีแค่ไหนเราจะอะไรดีแค่ไหนใจเขามันไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องการฝึกจิตฝึกใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนี่แหละหลวงปู่เราท่านจึงได้เน้นมาก เรื่องไตรสิกขาก็คือเรื่องการฝึกฝึกฝนตัวเอง การฝึกใจโดยตรงเนี่ยมันยากอย่างที่เรามานั่งเนี่ยแล้วมันไม่มีสิ่งจูงใจเลย เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นต้องมีเรื่องของศีล เรื่องของข้อปฏิบัติที่สมควรแก่วัยเรียนอย่างเงี้ยข้อปฏิบัติที่สมควรต่อความเป็นครู เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของศีลแหละ ที่จะทำให้เป็นครูแล้วขลังอ่ะ เป็นครูแล้วพูดศักดิ์สิทธิ์นะเอางั้นเถอะเนี่ยพูดศักดิ์สิทธิ์มามันก็ต้องเป็นที่ ยำเกรงที่รักใคร่ของเด็กเนี่ยพอสมควร เด็กสัมผัสได้ว่ามีเมตตา เด็กสัมผัสได้ว่าอะไร ดุแต่มีเมตตาอะไรแบบนี้ อย่างหลวงตานี่ดุนะหลวงตามหาบัวนี่ดุนะไม่มีเล่นไม่มีอะไรเลย ไม่ ไม่มีหวังว่าถ้าทำดีแล้วท่านจะมาชมสักนิดนึงเนี่ยไม่มี มีแต่ว่าท่านจะติจะติงว่างั้นเถอะและพระส่วนใหญ่ก็เข้าไปเพื่อที่อยากจะไป ได้รับคำแนะนำได้รับคำติ คำติง อะไรที่ท่านติที่ติงมาเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับเราไปเป็นนักกีฬา เราไปหาโค้ช โค้ชมีหน้าที่อะไร ติฮะ โค้ช ทำไมทำไมตรงนี้หลวมล่ะทำไมตรงนี้ ไอ้มองข้ามไปหรือเปล่า เวลาเขา เขาอะไร นักมวยอ่ะเดี๋ยวเอานักมวยก็ได้ เวลาเปิดท้องเป็นยังไง พอเปิดท้องเขาก็ชกท้องเปิดคางเขาก็ชกคางนั่นแหละโค้ชก็มีหน้าที่คอยชี้ นี่อย่าเปิดคางอย่าเปิดท้อง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ หลวงตาก็เหมือนกันท่านเราเข้าไปท่านก็มีหน้าที่เตือนตรงนั้นเราบกพร่องอยู่ ตรงนี้เราดีแล้วท่านก็ไม่ชม ท่านจะชี้แต่จุดที่บกพร่อง จุดนั้นบกพร่องอ่ะแก้ไขเพราะงั้น เพราะฉะนั้นพระเราก็เลยเข้าไปแล้วเราก็เลยได้แก้สิ่งที่เคยบกพร่องสิ่งที่เคยมองข้ามดีขึ้นดีขึ้น เลยกลายเป็นเคารพรักนั่นแหละพระส่วนใหญ่เคารพรักหลวงตาทั้งที่ท่านดุมาก มีแต่ดุมีแต่ว่าแต่ทำไม เป็นที่รักเป็นที่เคารพมา พอบอกว่าอยากจะต้องการทองเราต้องการทองมาช่วยชาติบ้านเมือง พระทั้งหลายที่โดนดุพากันไปหาทองมา <laughs> ปกติพอดุมาแล้วนี่พอจากวัดไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเจอกันอีก <laughs> ใช่ไหม ไม่ต้องเจอกันอีกสำหรับหลวงตามหาบัวเขาไม่เป็นอย่างนั้น จากไปแล้วก็มีแต่ความเคารพพระที่มาช่วยกันมาจากทุกภาคเลยนะ เนี่ยการที่หาทองมาได้เนี่ยสิบสามตันเนี่ยมาจากทุกภาคนะ เพราะว่าลูกศิษย์หลวงตาที่ไปอยู่ที่นั่นที่นี่ทั้งที่ระหว่างที่อยู่นี่ท่านไม่เคยชมเลยมีแต่จะดุเดี๋ยวถูกดุวันพรุ่งนี้ถูกดุวันมะรืนถูกดุเรื่องนั้นเรื่องนี้อ้าวแล้วทำไมพอถึงเวลาจากไปแล้วท่านพาทำอะไรทำด้วยความจริงจังเห็นไหมเป็นที่รัก เพราะฉะนั้นการปรับฝึกฝนอบรมตนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็ดีแล้วล่ะบรรดาครูที่เห็นประโยชน์ทางเรื่องนี้อันนี้พอเอามาเป็นแง่นิดนึงพอเป็นเครื่องหมายแล้วก็ส่วนรายละเอียดก็ต้องอาศัย ฝึกฝนอบรมต่อแล้วก็ทำให้เป็นกิจวัตร ตะกี้ยังพูดกับผอ.โรงเรียนนี้โรงเรียนโนนศรีมานี่ว่า โรงเรียนข้างหน้าเราเนี่ย โรงเรียนกกสะทอนเราเนี่ยแต่ก่อน ก็ ในรุ่นก่อนหน้านู้นผอ.ก่อนก่อนนู้นก็ค่อนข้างจะสกปรก เพราะว่าไม่ได้ดูแลเด็กเท่าไหร่ อันนี้เราพระลงพระวัดเราเนี่ยไปช่วยนะไปช่วยทำหลายต่อหลายอย่างปรับปรุง สารพัดสารเพเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ได้ปรับเปลี่ยน ไปช่วยด้านวัตถุ วัตถุสมมติเราทำดีมาแล้วห้องน้ำห้องส้วมมันนู่นนี่ทำมา แต่ว่าพฤติกรรมอะทำยังไงเราจะทำให้เด็กรักความสะอาดเหมือนเดิมอันนี้นี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวังมุ่งหวังทำยังไงเด็กเดินเข้ามาจะได้รู้จักไหว้พระก่อนเข้ากลับไปก่อนจะกลับไปก็ไหว้พระอะไรอย่างนี้นี่นี่ก็เป็นการบ้านที่ให้ผอ.ชุดปัจจุบันเนี้ย ท่านก็ไปทำนะ พระพระเราเนี่ยพาไปปัดตาดช่วงที่ไปช่วยเนี่ยไปปัดตาดปัดตาดเพราะว่าเราอยู่กับวัดเราเห็นความสะอาดอย่างนี้ พอเราไปเห็นอะไรที่มันรกๆเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าดูเราก็ไปปัดปัดไปปัดมาผอ.ก็มาช่วย เอาไปเอามาครูก็มาช่วย นะก็เลยกลายเป็นทุกวันนี้ในกลายเป็นเวรนะเด็กเด็กพากันทำจะถึงเวลาจะพากันทำเป็นเวรของเด็กชั้นนั้นบ้างชั้นนี้บ้าง <coughs> มาทำห้องน้ำก็เหมือนกันห้องน้ำห้องส้วมก็เหมือนกัน ก็มองดูอยู่อยู่เรื่อยๆก็รู้สึกว่าโรงเรียนก็ ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะก็คือมีความสะอาดสะอ้านซึ่งมาจาก มาจากเด็กอันนี้คือสิ่งที่น่าภูมิใจ บาง โรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าใช้ใช้เด็กไม่ได้ผู้ปกครองไม่ให้เด็กทำมีไหมเรามีปัญหานี่ไหม โรงเรียนเรามีไหมไม่มี มีอยู่เหรอหมอบัตตาเนี่ยอาจจะมีเนาะ <laughs> โรงเรียนไม่มีมั้ง ศรีบุญเรืองไม่มีเนาะ โรงเรียนศรีมามีหรือเปล่า เออ เออเนี่ยผู้ปกครองที่ว่าอย่างเงี้ยแย่มาก <laughs> ต้องบอกนี่เรากำลังฝึกวินัยให้เด็กแต่เราอย่าไปใช้เด็กแบบให้เด็กเอ่ออะไรเขาเรียกเราอย่าไป ที่ผู้ปกครองเขาไม่อยากให้แต่ต้องเด็กก็คือกลัวจะปฏิบัติต่อเด็กเหมือนกับเป็นเป็นบ่อยเป็นอะไรไปอย่างนั้น เราทำมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นกิจวัตรเพื่อให้เด็กได้ทราบกิจวัตรที่ที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม เราเอาข้อปฏิบัติแบบวัดวามาใช้นี่แล้วถ้าสมมติอยู่บ้านตาดก็เอาข้อปฏิบัติแบบวัดป่าบ้านตาดท่านมาใช้ท่านสอนให้พระทั้ง ทั้งทุกระดับเลยให้ต่างคนต่างรับผิดชอบให้ปฏิบัติต่อวัดเนี่ย ด้วยความเคารพเหมือนกันหมดอันนี้การแสดงความเคารพต่อโรงเรียนด้วยการทิ้ง กินอะไรกูทิ้ง <laughs> ไปใช้ห้องส้วมกูทำให้เลอะ แล้วเราก็ไม่สนใจที่จะทำสะอาดเลยที่จะกลับเก็บให้มันเข้าที่เข้าทางเลยอย่างนี้จะไม่เรียกว่าเคารพ ความเคารพที่มีต่อโรงเรียนต้องเอาไปใช้หมดในการแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง ถ้าจะเอาไปตอบผู้ปกครอง แล้วเราก็ต้องแนะนำครูเวลาที่จะบอกบอกให้เด็กทำเนี่ยอย่าบอกเป็นลักษณะจิกหัวใช้ เนี่ยตรงนี้ที่จะทำให้ให้บางทีผู้ปกครองเขารักลูกเขาไม่จิกหัว หรือเขาแตะต้องลูกเขาไม่ได้ <laughs> เนี่ยบางคนเป็นอย่างนั้นแตะต้องลูกไม่ได้ทุกวันนี้ไปแตะลูกเพราะนั้นครูเป็นใครอยู่ๆจะมาใช้ลูกฉันก็เป็นไปได้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนค่านิยมนี้ใหม่ก็คือการใช้สอยเราไม่ได้ใช้สอยแต่เราแบ่งหน้าที่การงานเราสอนให้เด็กมีความรักโรงเรียนมีกิจวัตรที่ทำเพื่อประโยชน์ เหมือนกับที่วัดป่าบ้านตาดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มาลองดู เราเอากลุ่มที่เขารับได้ก่อน เอาไปมาจนกลายเป็นธรรมเนียม เด็กมีอยู่เยอะถ้าเกิดทุกคนต่างเป็นกำลังนะเล็กๆน้อยๆนะบางคน ขยันบางคนเก็บกวาดเก่ง บางคนทำอันนั้นเก่งบางคนทำอันนี้เก่งคนเรามันไม่เหมือนกันเอาไปมาก็เลยช่วยกัน ก็เลยเป็นกำลังโรงเรียนก็น่าดูขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงเด็ก แล้วก็เขาติดตัว บางทีเข้าไปใช้ที่บ้านนะจากเดิมที่เขาอยู่โรงเรียนแล้วเขาชินตากับความสะอาดพอเขากลับไปบ้านก็เห็นอะไรรกรุงรังก็ทนดูไม่ได้เขาก็ค่อยๆไปทำนั่นทำนี่เดี๋ยวผู้ปกครองก็ชมมามันจะเป็นอย่างนั้นต้องอาศัยเวลานิดนึงแล้วต้องอาศัยศิลปะ ไม่ใช่เป็นลักษณะบีบบังคับนะเป็นลักษณะร่วมแรงร่วมใจร่วมกันทำ หลวงปู่ท่านมักจะเล่าเสมอหลวงปู่ท่านเป็นครู สมัยนั้นท่านก็เป็นครูโรงเรียน ท่านพาเด็กล้างส้วมเนี่ยท่านก็เคยพาทาพาทำ ท่านพระก็พูดด้วยความภาคภูมิใจ ทุกวันนี้ท่านเป็นพระเถระใหญ่เป็นประธานท่านก็ยังพาพระเก็บกวาด <laughs> ท่านก็ยังพาพระทำอะไรที่เรียกว่าทำได้อย่างไม่มีไม่มีฟอร์มอย่างนั้นเถอะท่านท่านไม่ได้มี ท่านถือแต่ว่ามันกลายเป็นที่เคารพนะเป็นที่เคารพความเคารพบางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากการมีฟอร์มนะแต่เกิดจากการที่ว่าท่านมีเมตตาท่านเสียสละท่านทำด้วยความรักด้วยความปฏิบัติต่อกันด้วยความจริงใจอันนี้มันลึกซึ้งเพราะนั้นก็ เอาเป็นข้อคิดอันนี้เป็นเรื่องของศีลนะเนี่ยที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติที่พึงกระทำในโรงเรียน โรงเรียนของเราจะสวยงามอยู่ตลอดจากน้ำพักน้ำแรงของทุกคน ร่วมกัน บางทีครูอาจจะไม่มีเวลาเท่านักเรียนเพราะว่าต้องรับผิดชอบหลายอย่างแต่ว่า ถ้าเกิดบางทีเราเราเจียดเวลามาทำนิดนึงพอเป็นร่องรอยให้เขาเห็นว่าไม่ใช่ว่าไปบังคับแต่เด็กทำนะนี่ก็ทำเหมือนกันบางทีเขาก็เข้าใจแต่เราอาจจะทำไม่ได้เสมอไป แต่ก็เรียกว่าพอพอมีคู่ขนานไปด้วยกันมันก็เป็นที่ นั่นขึ้นมาได้ได้จะมากกว่าเสียเอางั้นเถอะสิ่งที่ได้ที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนเราใน ในบรรยากาศความร่วมไม้ร่วมมือบางทีมันได้มาก ทำน้อยแต่ได้มากนะเพราะนั้นก็ฝากเป็นข้อคิด เอาละเอาละวันนี้ถือว่าได้มา เจริญสติอย่าอย่าทำเฉพาะเวลาอยู่วัด อยู่ในที่ทำงานนี่ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเหมือนกันนะ เดินอยู่ในมหาวิทยาลัยนี่เดินอยู่นี่เดิน ขวาพุทธซ้ายโธ พุทโธพุทโธอยู่ในใจ สอนตัวเองเตือนตัวเอง เราอยู่ในลูก เรามีเพื่อนฝูงเป็นลูกมาลูกเศรษฐี มากมายเราเป็นลูกข้าราชการจนๆนั่น <laughs> บางทีเราเอ๊ะเราไม่มีเหมือนเขาเนี่ยนี่สอนตัวเองเตือนตัวเองให้เป็นผู้ไม่ประมาทให้เป็นผู้ลดความโลภความโกรธความหลงในใจตัวเองอยู่ตลอดทั้งๆที่อยู่ในที่เรียนแต่ได้เอาธรรมะไปใช้ตลอด ในการรักษาสติไม่ปล่อยจิตปล่อยใจไม่เผลอเนี่ยก็ได้ใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนจนกระทั่งสมัย ทำการทำงานจนกระทั่งมาบวชเนี่ยมาบวชนี่ยิ่งโดยตรงเลยเนี่ยก็ได้ใช้ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าครู บรรดาผอ.แล้วก็คณะครูเราจะได้นำธรรมะไปใช้ในสถานที่ นะแล้วก็เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเด็กที่เรามาทำเนี่ยเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเด็ก ถ้าเด็กคนไหนที่มีธรรมะเอาไปใช้แล้วนะแม้ปัญหาครอบครัวบ้านแตกสลายขาดเขาก็มีที่พึ่ง แม้คบเพื่อนไม่ดีเขาก็ไม่ร้ายไปตามเพื่อน อันนี้เพราะนั้นก็อยากให้ครูเนี่ยเอาภูมิคุ้มกันที่สำคัญต่อชีวิตเด็กตลอดไปเลยตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเขาจะโตจนกระทั่งเขาจะแก่เฒ่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ธรรมะจำเป็นตลอดอย่างนั้นแต่คราวนี้เขาจะรู้ธรรมะเร็วหรือไม่อยู่ที่ครูครูเป็นด่านแรกถ้าครู น้อมนำธรรมะไปสู่จิตสู่ใจสู่ความประพฤติเขาได้เนี่ยเราก็ได้อานิสงส์มากมาย นี่แหละเป็นครูคนแรก บางทีพ่อแม่สอนไม่ได้นะ เด็กบางทีไม่เชื่อพ่อแม่เท่าครูแต่ถ้าเกิดเราสามารถ ผสมผสานลงไป หลวงปู่ท่านสอนคณิตศาสตร์ท่านสอนสถิติไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเลยแต่ท่านสามารถแทรกได้นะ ท่านสามารถแทรกวิชาสถิติวิชาคอมพิวเตอร์วิชา อะไรที่ท่านสอนอยู่เอาธรรมะแทรกเข้าไปนี่เรียกว่าบูรณาการ ถ้าเราสามารถบูรณาการอะไรเข้าไปในวิชาของเราได้ยิ่งเป็นครูประจำชั้นอยู่แล้ว เด็กอาจจะได้อะไรไปมากมายแต่การได้ของเด็กไม่เท่ากัน เด็กบางคนก็จะได้มากเลยเด็กบางคนก็ได้แล้วก็ทิ้งไปเราก็ให้อีกให้อีกก็ตามพัฒนาการของเด็ก ก็เชื่อว่าจะมีพลานิสงส์มากมายเกิดขึ้นแก่ทุกๆท่าน อันนี้ไม่เห็นมีอะไรถามเลยมีอะไรถามไหม มีอะไรถามหน่อยไหม <laughs> ก่อนที่จะแยกย้ายฮะ ไม่มีแล้วเหรอ <laughs> ขอบคุณมากๆเนี่ยเอาผ้าป่าสิบสองเมษามาให้ นี่แหละทองคำเราเอาเข้าทุกปี ตั้งแต่ปีที่หลวงตาท่านละขันมาได้เอาเข้าต่อเนื่องมาทุกปีไป ได้ร้อยสามสิบกิโลกรัมไม่ไม่ง่ายนะร้อยสามสิบกิโลกรัมเนี่ยไม่ง่าย เพราะว่าไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีองค์หลวงตาอยู่แต่ยังมีคำสอนท่านอยู่ วัดวัดเราจะต้องทำนี้ทุกปี ทุกปีไปเป็นความตั้งใจ จะได้มากได้น้อยได้เท่าไหร่ก็ช่างเราจะต้องเอาเข้า เพราะว่าลูกหลานไม่รู้จักลูกหลานจะไม่เห็นคำว่าทุนสำรองเงินตราคืออะไรจะไม่รู้จักเลย เพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งที่ทำโดยที่ไม่ได้มีใครบังคับเช่นกัน หลวงตาจะบังคับไหมก็ไม่บังคับสั่งเสียไว้ไหมก็ไม่แต่ท่านสั่งด้วยการ ในพินัยกรรมเนี่ยท่านสั่งกลางๆ แล้วท่านก็พูดว่าให้สืบหน่อต่อแขนง คลังหลวงเพราะว่าพวกเราเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานบรรพบุรุษพาถ่อพาพายมาเราใช้สอยของบรรพบุรุษที่เราใช้อยู่ และพวกลูกหลานเราจะรู้จักถ่อพาย แบบเดียวกับปู่ย่าตายายหรือไม่เนี่ยจึงได้เป็นเหตุให้เราเอามาขบคิดแล้วก็ว่าถ้าเราไม่ทำไปเรื่องเหล่านี้จะสาบสูญหายไปหมดแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานเกิดมาก็ไม่รู้เรื่องเลยนะและในที่สุดทุนสำรองก็เลยกลายเป็นอันตรายอีกเพราะเป็นที่หมายจ้อง ขุมทรัพย์อยู่ตรงไหนก็เป็นที่หมายจ้องที่จะหาวิธีเอาเพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยท่านมาเบรกท่านมารักษาไว้ได้สำเร็จ และในที่สุดพอไม่มีหลวงตา ก็จะถูกเป็นที่หมายจ้องอีกนะขุมทรัพย์นี้ เป็นที่หมายจ้องเพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราเลยทำสิบสองเมษาสืบหน่อต่อแขนงไว้เพื่อให้ผู้หมายจ้องจะได้อย่ามาจ้อง <laughs> นั่นเถอะนะยังมีเจ้าของอยู่เยอะเห็นไหมเนี่ยนี่พวกเราทั้งหลายนี่อย่างวันนี้นี่มีสองโรงแล้วล่ะเนี่ยมาเห็นไหมก็เป็นเจ้าของแล้วเนี่ยร่วมกัน เออบันตาก็จะมาปกติบันตาก็มาอยู่แล้วล่ะทุกปีก็มาอยู่ <laughs> นั่นแหละนี่ก็มาเนี่ยเราทำอย่างละเล็กอย่างละน้อยเพื่อเราเพิ่มพูนความเข้าใจ เด็กเนี่ยจะเอาแต่วิชาตำรับตำราเรียนไม่ทันนะเห็นไหมพอเวลาเกิดสิ่งที่กระทบทุนสำรองเนี่ยมันกระทบหมดทั้งระบบเลยว่างั้นเถอะเนี่ยมันไม่ได้เลือกแล้วล่ะว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรวิตำรับตำราวิชาเรียนไม่ได้เป็นที่เข้าใจเหมือนกับที่หลวงตาพาทำพอหลวงตาพาทำนี่เข้าใจตูมหมดเลย นี่นี่เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์มหภาคสมัยปริญญาตรีเป็นวิชาที่ได้ เอ เป็นวิชาที่ได้ท็อปนะ นักเรียน สองสามร้อยคนเนี่ยมีท็อปอยู่แค่ สองคนเนี่ยเขาประกาศชื่อนี่หนึ่งในที่ท็อปแต่ไม่ได้ซึ้งใจไม่ได้ถึงใจ เท่ากับมาอยู่กับหลวงตาพอมาอยู่กับหลวงตาปรากฏว่าโอ้นี่แหละเศรษฐศาสตร์มหภาค การทำยังไงที่จะรักษาค่าเงินของเราให้มีเสถียรภาพมีความมั่นคง ต้องมีทุนสำรองมาหนุนหลัง ในการผลิตธนบัตรในการหนุนหลังเพื่อให้การจับจ่ายใช้สอยการซื้อการขายการอะไรต่ออะไรมีหลักประกันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอมาอยู่กับหลวงตาปุ๊บเนี่ยซึมซาบไปหมดทุกอย่างเลยไอตอนที่เราเรียนตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นแค่ปริยัติเป็นแค่ตำรา แต่พอเข้ามาสู่ภาคปฏิบัติหลวงตาพารักษาพาปกป้องพาหามา หาก็ยากเอาเข้าก็ยากเอาเข้าคลังหลวงไม่ได้ง่ายนะใช้เวลาห้าปีนะ หลวงตาหาตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้าจึงได้เข้าได้จริงห้าปีนี้ยังเข้าไม่ได้เห็นไหม หามาก็ยากใครจะมาบริจาคทองคำมีใครก็จะบริจาคทุกคนรักทองคำรักเงินรักทองทั้งนั้นแหละใครจะมาขอกันดื้อๆไม่มีทางนะหามาก็ยากเอาเข้าก็ยากเมื่อเข้าแล้วจะแก้ไม่ให้ใครมาแตะต้องอย่าแก้กฎหมายพระราชบัญญัติเงินตราที่บรรพบุรุษเขาก่อร่างสร้างมาบัญญัติไว้ดีแล้วว่างั้นอย่าไปแก้อย่าไปปรับเปลี่ยน จากเป็นกฎหมายที่แข็งแกร่งเลยกลายจะเป็นกฎหมายที่เอามือล้วงจับต้องขุมทรัพย์ได้ง่ายเนี่ยหลวงตาเพราะฉะนั้นจึงได้เห็น และปีที่ท่านเกือบจะเอาไม่ได้ท่านเลยเขียนพินัยกรรม พินัยกรรมท่านเนี่ยเขียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะเกือบจะรักษาไม่ได้มันยากขนาดนั้นท่านเลยใช้วิธีเอาความตายของตัวเองออกหน้า ถ้ารักษาไม่ได้ยอมตายดีกว่าเราเขียนพินัยกรรมไว้แล้ว ว่าถ้าเอาเงินเข้าคลังหลวงไม่ได้เอาทองคำเข้าคลังหลวงไม่ได้ยอมตายเพราะฉะนั้นนี่แหละพินัยกรรมมาเพราะเหตุนี้นะ จึงได้เป็นพินัยกรรมที่ประกาศในงานศพหลวงตา นี่แหละแต่พอถึงเวลาที่ผ่านพ้นเอาเข้าได้ทุกอย่างก็เริ่มลื่นไหลท่านเลยหาทองคำได้ตลอดชีวิตท่านได้ถึงสิบสามตันเห็นไหม เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลายควรจะทราบ เนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องที่รักษาชาติสมมติเราเรียนเก่งกันหมดอะไรดีหมดแต่ปรากฏว่าทุนสำรองพังเจ๊งเลยเจ๊งในวินาทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นเถอะเนี่ยทุนสำรองพังไปดูได้เลยประเทศในหลายหลายประเทศในโลกนี้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวิชาเหล่านี้ก็สอดแทรกเข้าไปได้สอดแทรกคุณธรรมบวกเข้าไปไปกับเรื่องราว ที่หลวงตาท่านได้พาทำเพราะเราอยู่ในท้องถิ่นนี้อยู่แล้วด้วย เอาละก็ดังนั้นก็น่าจะสมควรแล้วเนาะ <laughs> ถ้าไม่มีข้อคำถามอะไรก็อนุโมทนาขอบคุณทุกๆทุกๆคนที่ได้เห็นประโยชน์ของธรรมะ <laughs> ทางศรีบุญเรืองยังดูอยู่นะเรื่องไอ้โซลาร์เซลล์อะยังดูอยู่นะ กำลังดูอยู่ว่าเพราะว่าพระที่ท่านมีความรู้ท่านว่า หนึ่งจุดห้า กิโลไอ้วัตต์เรื่องไงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ อะไรยังไงมันรู้สึกมันจะน้อยไป ถ้ามันเพิ่มไปกว่านั้นจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่ เออถ้าเพิ่มไปกว่านี้มันจะเป็นยังไงถ้าอันนี้มันมันเป็นของที่ของห้างของไม่ค่อย ไม่ค่อยดีใช้ไปปีตีปีเดียวมันก็จะพัง พอปีเดียวพังมันก็จะเป็นแค่เศษเหล็ก แต่ถ้าใช้ของดีขึ้นมากว่ามันก็อาจจะอะไรยังไงก็กำลังดูดูให้อยู่ นั่นแหละ แต่ก็อาจจะไม่สามารถช่วยทุกๆที่ได้อย่างสมใจเพราะว่ามันหลายแห่งเหลือเกินนี่มาในก็แห่งหนึ่ง <laughs> นั่นแหละแต่ละแห่งแต่ละแห่งนี้ก็พยายามพยายามช่วยให้ได้ทุกแห่งเพราะนั้นเลยจะได้ช่วยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เพราะว่าถูกทัวเฉลี่ยออกไปนะก็ขอให้เข้าใจวัดด้วย <laughs> เอาละ <laughs> เออเออเอาให้พรหน่อยเนาะถ้างั้นตั้งใจรับพรนิดนึง <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีฆาโยโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต